มาจ้า มื้อนี้พามาเตรียมข้าวเช้าให้ซาวา มื้อนี้สิบดใส่กล้วยนำจ้ะ กับอาหาร ใส่อาหารนำ กล้วยเวลาเขากิน เฮาจั่งมาบด เพราะว่าเดี๋ยวมันสิดำแม่นบ่จ้ะ เฮาก็บดข้าวเม็ดนี่ให้มันละเอียด แล้วก็เอาอาหารเสริมนี่ใส่นำ นี่จ้ะ บดเรียบร้อยแล้วจ้า ใส่อาหารเสริมไปนำ มันเป็นเนื้อ นี่จ้า เดี๋ยวเพิ่นกินจั่งสิได้บดกล้วยใส่จ้า แม่กับลูกอยู่พุ้น ดอกไม้บานละ ดอกไม้บาน สวนผักของญี่ปุ่น ดอกไม้บานละ งามๆ สวนนั่นลูกพลับ สวนลูกพลับ ซัมโปนำหมู่ติลูก หืม ไป มามีพาไป เพิ่นเริ่มชินแล้ว แต่ก่อนเพิ่นจำบ่ค่อยได้ เพิ่นอยู่โรงพยาบาลโดนเนาะ แม่ลูก พาเพิ่นมาย่าง เปิดหูเปิดตา ค่ะ ข้ามไฟแดง รถจักรยานหลายๆ พุ้น แล้ว เดี๋ยวมามีพาย่าง ช่วงซากุระ บ่องมาทางนี้ หลายหลาย มันย้อยลงถนนนั่นนะ คนมาถ่ายรูปหลายหลาย เบิ่งแม่ แพ้เกสรดอกไม้คันหูคันตาไปเบิด โอ้ย คันดัง ต้นซากุระ เวลามันบานอันเต็มหนึ่งย่อยลงข้างล่าง มันย่อยหลายจนเขาเจ้ามาตัดกิ่งมันออกเนาะ เขาเจ้าย้านมันหักใส่คนน่ะนะ คนย่างเนาะ นี่ ต้นนี่ มันย่อย ปีที่แล้วมันย่อยลงข้างล่าง ย่อยฮอดถนน เขาเจ้ามาตัดกิ่งมันออก เพราะว่าเขาเจ้าย้านมันนั่นหักใส่คนเนาะ มันหนัก หนักดอก มีแต่ดอก บักหลาย่างบ่ลูกซะ เอ้ย คันตา บ่เห็นหุงแล้วทีนี้ ขามันบาน เดี๋ยวสิพามาเบิ่งจ้ะ เห็นดอกตูมมันบ่ มันเริ่มตูมๆ อยู่นะ ดอกมันตูมๆ หมา เขาเจ้าก็พาหมามาย่างคือกัน ซาว่าย่างบ่ลูก ซาย่างบ่ เพิ่นเห็นหมู่เพิ่น <laughs> เพิ่นเห็นหมู่เพิ่น หมู่หลายๆ ต้องให้เพิ่นออกมาย่างนำ ต้องปล่อยให้เพิ่นย่าง เพิ่นหมุนจั่งซี้เพิ่นสิเหี่ยวเด้ มิโกนี่นา เพิ่นห่อเลย บรรยากาศแถวบ้าน บ้านพระเจ้า เดี๋ยวว่าย่างทั้ง แต่ย่างทั้งพุ่นลูก ไปย่างไปทั้ง อ่ะ ย่าง ย่าง มันขี่ ต้องพาเพิ่นมาจั่งซี้ ไปลูกไป ขี่แล้วก็เมียที่นี่ นี่น่ะเพิ่นบ่ยอมเพิ่นที่นี่ ไปลูกไป นี่ นี่ ไปลูก ที่นี่แม่กับลูกขึ้นรถละ มีโกนี่น่ะ ซะว่าพ่อเพิ่นอุ้มเอาเพิ่น อันนี้ก็สวนลูกพลับ อุ้ย เข้าป่าเข้าดงไปละ ย่างบ่ นี่น่าสิย่างบ่ ฮะ ใส่เสื้อแดง ทั้งพ่อทั้งลูก ฮอดบ้านแล้วจ้ะ ให้เพิ่นย่างอีกรอบหนึ่ง ฮอดบ้านละ ลมแฮงๆ มื้อนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า พาเพิ่นไปย่างซ้ำโปะ กินข้าวแล้วไปย่างขี้ย่างเยี่ยวเรียบร้อยแล้ว ต้องพาเพิ่นออกไปเปิดหูเปิดตา เพราะว่าเพิ่นสิได้ค่อยๆจำได้ ตอนนี้เพิ่นก็ยังย่างหมุนอยู่คือเก่าจ้า มื้อนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า ฮอดบ้านแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ลูกอีสานสาวอุดร ชาแนลแหน่เด้อจ้า สวัสดีจ้า นี่นะ สวัสดีจ้าลูก